กินอย่างนั้นแน่
ดีหมูดีหมู
เราจะกินอย่างนั้นบ่ล่ะ
โอ้เป็นตะขมบ่โถ่ เนาะเบิ่งให้พอเรา
มันก็คมอยู่
ใส่เบิ่ง
คมอยู่
เอานั่น
เอาเราได้เราเรื่อง
ให้เราเที่ยวให้เราเที่ยวเลย
มีเราตรวจคือหยัง
บ่ จักแล้วข่อยก็ว่าแม่นอันเอากินซ้ำหนึงเนาะ
บ่เด้
ที่
เราถ้าว่าบีหมูบีวัวเรามักใส่เลย
โอ้แม่นอยู่
ที่เราใส่หมักเลย บีวัวเรามักแห้งมันบีวัว แซ่บเราเคยกินเนี่ย บีหมูเราจะเอาไปชิมนี่
กำลังดีเลยเนาะกินนี่
มองบ่เที่ยวบ่มีบ่เคยมองบ่เที่ยว
นี่นั่นดิ
ได้อยู่บ่
ไปที่ละ
เออ
นี่คือหมอ
เออมองบ่เที่ยว
ไม่เพื่อนเราว่าโอ้เห็น
บ่ได้บ่ได้
เราบ่ได้เราจะออกทางสองปัญหาไว้
เอามันต้องมีผู้ค้ำด้วย
เพราะว่าขนาดก็ต่อยพันเจก็ยังบ่ไหว
ต้องมี
อ่อนเอาเนี่ยเอออ่อนแห้งว่าบาด
ใต้บ่ยังปานบ่แล้วว่ะ
น้องอ่อนลงได้
เอาขูดเนี่ยทั้งนี้น่ะขูด ขูดที่ล่ะ
กูเป็นยังไงมันโอ้โห
มันหงนี่ขูดเอา ขูดมองไหนมันออกมันออกไป
มันหูก็แล้วมั้ง
คือเลยเนาะท่านดี
สีวิใหญ่หางัวมาขาย
พวกหาหัวมาขายนะจะกินหัวดีว่ะ
บ่ได้บาน
สุดนั่นน่ะเนาะแซ่บเลย
แซ่บเลย
อืม
ไม่ได้กินตัวในงัวเนี่ย
เอามาโหดโหลดเอามาโหดโหลด
โอ้โหเลย
ใจค่อยๆเลยค่อยๆเลย
รถสถาน
ขูดท่านบอก
นั่นนั่นมันหอนแห้ง
รถสถาอีกรถสถาอีกนี่คือกระด้าง
บานนี้ครับ โอ้ช่วยเขาลาไปโอ้
ใส่หลายบ่
เรียนกันเท่าไหร่ก่อนเรียนกัน
ข้าวขึ้นข้าวหาขึ้น
ต้องหาขึ้นต้องหาลง
เราต้องเข้าหา
ลงมาลงมา
เดี๋ยวพาไปยกมัน
ยุคไม่อยู่เดียวนี่
ยกใหม่ว่ะ
ว้า หาใหม่มาเคลียร์ ประเทศมองดีๆว่ามันไงดีเทพคุณวัด ก็แหละหมูอย่างเดียว
อ๋อ
แห้งเปิดแห้งกว่าเก่าวัน
เนี่ยเหรอ
บ่แล้ว แห้งไหลแห้งกว่าเก่า เอาดูดอกซ้ำ เอาขี้พังมาเนี่ยแม่ อยู่หันละนี่อยู่
เขาว่ากระมังมันเนี่ย บอกว่ากระมังอยู่คนนึงบ่อยาก
บ่ไอ้ตันไปเอาอยู่
เอาแล้วเลยพอ เอาไปทาง ข้ามปาดเลย
นั่งก่อน
เอาแล้วก็
ไปหมอหันว่าใส่เลือด ตัวนี้ใส่ข้างในแต่ฝนบ่ตกเฮ็ดหนีเลย
แม่นแล้ว ดีเลยนี่
นี่ตัวนี้ใส่ข้างในเลย ตัวนี้ใส่หนังใส่เนื้อใส่ขา
ไปย่าง
ใส่ไปทำจัดการนี่
ใส่อยู่
มีดแนวมีดสับลงมันมีด
มีด ตัว ครับ
เอาไปทำมา ไปเอาหยังใส่นี่โอ้ย
มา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 
บ่เจอเด้
โอ้ ดวงนาทีดีกว่า ออกมาพุ่ง เราไปหาเหล่ามาสู่กินกัน ขวดหน่อยที่สิบ่พอเนาะ
บ่แย่บ่รู้
ไอ้เดี๋ยวเคยก่อน
โอ้ยข่อยออกผู้เดียวไอ้นี่
ขวดใหญ่ที่ล่ะ ถามว่าเกิดเฮ็ดแท็กซี่ก็เอาขวดใหญ่มากสิ
หาไงก็บ่ทำหากันสามสี่คนเลยตัว
ก็ได้ค่ารถค่า
แม่น
ไอ้มาทำไฟนี่ยาไปขายดิ
โอ้ เดี๋ยวเหลือก็หนึ่ง เอายังมาจักเอาเหลือเนี่ยเพิ่งมีอยู่เหลืออยู่บ่
นี่
ค่าข้าวเพื่อจอย
แน่นอนหัวใจกูบ่ได้
อันเหลือเศษก็มา อันโมโคกับเปมาพี่สิฟันนี่ไหม ก็เราบอก
เห็นบ่
ไข่ลัง
จูเลย ไอ้พวกนี้จอยเนี่ยกำลังนี่จุบมัน
แล้วเมื่อก่อนก็บ่เคยกินไข่ลังนี่เทื่อเลย
โอ้ยเจ้าสิได้นอนบ่เนี่ย
บอกแม่นอยู่
เอ้า
เจอใหญ่พวก
เขาว่ามันถึก
ใช่เหรอไข่ลังมัน
นะ
นี่บอก
อืม
โอ้ยไข่ลัง
แบ่งไอ้ตันก่อน
สุดยอด
เอาไข่ลังไอ้ตัน ไข่ลังหมู บ่เดียว
โอ้ย
สดนี่
กูดบ่ขึ้นมาก
เอาลองเบิ่ง
มึงเดี๋ยวกูลงอีกแล้ว เอง เอา
โอ้บ่ได้นอนก็คักมื้อแลง
นอน
เอา ไปเสริมเสริมวัตถุของ
เพิ่งบ่ได้ล่ะบ่ไว้เฮ็ดมื้อนี้เอามาอีหยัง
โอ้ยพวกกินนี่เลย400
ไปเล่า แต่ของว่าฮอดก๊อกน้ำกักเลย
อีหยัง
เบียกคอยคือเมียนหลายแท้
อีหยัง
ว่ายมันเขียดดอกเว้ยมันเขียดได้
มา
ไปเลยแบ่ง
อันนี้มัน
อย่างไปอย่าง
อันนี้ใส่มันเนาะ
หัว
ใส่ก็พุ่งอยู่
แต่เอาใส่โพดเลยให้พ่อจอยไล่ใส่โพดเลยหัวน่ะ
ไผสิมาเอานำเนี่ย
หัว นี่เอาก็บ่ได้เนาะ
บ่ป่าเนี่ยพ่อ
นี่ก็บ่ได้จ้ะ
พ่อ
หกคนเบิดแล้วซั่น
จับไปสิล่ะ
ห้ำหมด
มันบ่คู่กัน
กูกันดี
ใส่ตัวไหนก็ได้ตัว
เอาเดี๋ยวเอามา
เอา
หัว
ไว้กินแน่ล่ะ
นี่เอาไว้แล้ว
เอาไว้หรอ
จูก่อนเลยตับไปเลย
ปานเลย
จบเกม
แซ่บบ่แก้ว
นี่ไข่ล้างมันแสบกูยังตัว
เอาไปที่ไหนกันจบกิ
บัวบัวเอ้ยยังอยู่แล้ว
นี่ หัวไว้ก่อนซะ
บัวกันเด้อ เอาพ่อนี่แฮะสายใจมัน
เราก็เพียงไม่ใช่บัว
ยังอยู่
พ่อกันเด้อพ่อ
เพียงอยู่
ที่รอดก็ได้ได้ว่ะ
เอาอย่าเอาเลยไม่จอย
เขาบอกเด้อ
ไม่ได้หลาย
ไอ้บัส
โอ้ยสม
ไอ้บัส
เนี่ย500
เอาหมูวะ
ไปจอยเอาเที่ยวใหญ่บัว
เออ
วันเดียวก็ได้พวกเที่ยว
เอาลูก
ต่อเลยพ่อ ต่อไปได้
ลองมาจะปีกายกินกับเบื่อยนี้ ปีต้นปีเนาะ
โอ้ย เอาไปสร้างโล่เด้อเด้อ
ต่อยแม่บอกเสี่ยวบ่เดี๋ยวร้อยเดี๋ยวขึ้นตัวต่อย
คุณเนี่ยไอ้แห้งเลยนี่เด้อนี่เด้อนี่
ไปเอา
ก็ว่าน้ำไหล
ได้อยู่
กล้องก้อยได้ก็เอาได้ มาเดินกันดอก ก็พอเนาะ
เดี๋ยวผู้แบ่งเนาะ
โอ้มีแต่กวางใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวเจ้าผู้ทำแบ่ง ข่อยมัน
ที่จริงเฮ็ด3,000เลยเนาะ เนาะ
เดือดเดือดเดือดให้แน่ถุงมา
ข่อยเอาเดียเด้อ
เออ
ตุกตัน
ให้บ่เอาบอกขอเด้อ
ข่อยเอาเดียพอ
เออข่อยเอาเบิดคันบ่มีไผเอา
ไปตามสามโลบ่อยู่ นี่ บ่ ตัวนี้บ่ บ้าครับเจ้าครับตุ่น บ้าด้วย
ใครบ่เอา
นี่ เจ้าบ่ทำบ่ต้องเจ้าบ่ต้องบ่เอาเจ้าบ่มีเมีย
แต่มื้อเฮ็ดมาได้สู้เทื่อยายพวง
คันนี้งวดมาเฮ็ดที่มันสิแซ่บแม่
นี่อยู่บอกพี่ใหญ่มาอยู่
บ่
ข้อยอยากเอาเนื้องัวมันได้หลายอยู่
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปี
โอ้ยได้แบบหลาย
เพราะว่านี่ก็เลย 400ได้บ่หลายหนึ่ง
ซ้ำหาลอยงวดก่อนตัว
เฮ้ยเจ้าบ่ฮู้บ่
ชุดละบ่นี่แบ่งกันเบิดละบ่
เบิดล่ะ
ได้ตัวไหนที่อย่างเนี่ย
เดี๋ยวต้องหัว
เออมากลางนี่แหละเดี๋ยวคั่วก่อน
ข่อยเห็นแล้วเด้อยาวของข่อยเด้ข่อยเห็น
เอาอยู่บ่อะกินหมูบ่
นี่
อะย่างบ่เอาบ่โอ้บ่เอา
นี่
เออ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 บ่เอาบ่เอา
โอ้ยมิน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 
มินบ่ติ
มินมินใส่ในใส่เน่า
ไปยังวะเนี่ย
ใส่ในใส่เน่า
เอากองละ400คือว่าเฮ็ดหากองคือเฮ็ด
เฮ็ด 6 กอง
อุ้ยมันได้หลาย
6 4 24
6 6 4 24 ค่าเราค่าเรา
บ่มี
มีเนาะ
มีใส่
ไปแล้ว
เราซื้อทิ้งเลยเลย
บ่แล้วบ่
ใจซื้อกินไปเลย
ว่า
ขายงัวใหม่ๆเลย
เอาเยอะนี่ได้จักกองเดียวนี่
มันขึ้นบ่มันคือห้องครับแต่ว่า
มีดมีดมีด
ทางมัน
ไปจ้า
ของคู่กัน
นี่300
คงอยู่แล้ว
จบเกมเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ทำไมตัวนึงบ่ได้กินมันน่ะเห็นหมอมันฟันมันแห้ง
ใส่พี่น้อง
ทำไมตัวนึงบ่ได้กินมันไหน
มันจับประจำบ่
ก็บ่ได้ถ้ากันก็บ่ได้
บ่ได้ข่อยก็บ่ได้
ได้กินนี่นะพ่อใหญ่เออได้กินน้ำกันนี่ล่ะ
โอ้
นี่เท่านี้ล่ะ
เนื้อสดๆเลยเนาะ
นี่พ่อใหญ่400
นี่ม่วนม่วนเอาไว้อยู่กินน้ำกัน
พ่อใหญ่มักเลือดอยู่บ่
เลือดอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ
นี่เลือดทั้งนั้น
ม่วนเอาไว้
โอ้ตัวนี้ย่างตัวนี้
กินน้ำกันก็เด้อพ่อใหญ่จังเมื่อ
ตัวนี้ย่างมาแล้วครับ
เพราะว่ามันบ่มีหยังหรอกออกไปเอาไปเฮ็ดมาแล้ว
หมูก็หลานของกัน
เนื้องัว
มันบ่มีแนวกิน
มันบ่
ดันเทียบ
เมื่อวันที่
เลือด
ข้าวเดียวกินอย่างนั้นแม่น
ดีหมูดีหมู
เราสิกินอย่างนั้นบ่ล่ะ
โอ้เป็นตะขมบ่โทษ
เฮ็ด
เนาะเบิ่งให้พอเรา
มันก็คมอยู่
ใส่เบิ่ง
คมอยู่
เออเออข่อย
หัวมาอีนะจังหวะ
เอานั่นเอา
เราได้เราเรื่อง
ให้เราเที่ยวให้เราเที่ยวเลย
ไม่เราจอดคือหยัง
บ่
มันมี
จักแล้วข่อยก็ว่าแม่นอันเอากินซ้ำหนึงเนาะ
บ่เด้
ติ
เรา
โอ้
ว่าบีหมูบี
เออ
เรามักใส่เลย
เออแม่นอยู่
ที่เราใส่หมักเลยนี่ว่าเรามักแห้งมันนี่ว่าแซ่บเราเคยกินเนี่ยนี่หมูเราจะเอาไปชิมนี่
กำลังดีเลยเนาะกิน